สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนอีสานนี่แหละค่ะ มื้อนี้พามาเก็บเห็ดอีกแล้วโอ้คนก็มาเก็บหลายนะคะมื้อนี้ มื้อนี้มา ป่าไม้นะคะ พี่น้อง มาหาเบิงซองเบิงเห็ดผึ่งขมซะก่อนจังสิไป จังสิไปเบิงเอ่อเห็ด เห็ดกอนะเห็ดแดงเนาะเห็ดเขาห้องเห็ดกอแดงเนาะ บ้านเฮาเนาะ ฝนตกหลายมื้อเลยพี่น้องบ่ได้ตกมาประมาณสองมื้ออืมเห็ดก็สิออกคักอยู่ดอกแต่ว่าคนน่ะหลายกว่าเห็ดพี่น้อง ไปเก็บเห็ดกันบัดนี้เฮา วันนี้มาอีกป่าหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ป่าเมื่อกี้มันมีคนไปหาแล้วมัน มันแห้งด้วยอ่ะ บรรยากาศสวยไหมคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็เข้ามาป่าเดิมวันนั้นนะคะ เพราะว่า ป่าอื่นไม่มีคนเข้าไปเก็บก่อนแล้ว ไปกันค่ะมากับพี่นูนะคะ เฮ้ย ดอกเล็ก ดอกเล็กก็เอาค่ะ เห็นอีกแล้วคุณผู้ชม กำลังจะขึ้น กำลังจะผุดขึ้นมา เยี่ยว อีกแล้วแม่ ตักมาเฉยเลย พี่โน เจอเลยนะแม่ ก็กลัวกูบ้างเถอะอยู่เอ้ย อืมดอกเล็กก็เจียวเดียว ดอกเล็กมาก อืมเห็ดไข่ เห็ดไข่ อืม โอ้ดอกนี้แก่แล้ว เท่าแล้ว แก่แบบนี้ได้อยู่ อืม ดอกใหญ่ไปเลยเลยแม่ เดี๋ยวดูข้างๆก่อน โอ้ยใครเตะเนี่ย มีคนเตะด้วย เห็นที่เดิมชอบ เห็ดปวก เห็ดปวกได้อีกแล้วดอกหนึ่ง ดอกนึงอยู่ไหนไปเอาก่อน นี่ไงดอกหนึ่ง คุณผู้ชม แม่เจ้าเห็นเห็ดอีกแล้ว เห็ด เห็ดถ่าน โอ้นี่ไงดอกหนึ่ง โอ้ยแห้งแล้วคุณผู้ชมเอ้ย เขียวเขียว โอ้นี่ไง ดอกเล็กเกิน มันเพิ่งขึ้นน่ะ อ๋อ ไปอีกป่าหนึ่งค่ะ ไปอีกป่าหนึ่ง ว้าว หาเลยมันมีพวกพวกมัน เกิดอยู่กลางทางเลย ดอกสวยมาก เห็ดหน้าแร่ ได้หลายสวยมากดูสิ โอ้โห ดอกใหญ่มาก วันนี้เจอเห็ดถ่าน ทำไมมีดอกเดียววะ เนี่ย เห็ดถ่านค่ะ ได้เยอะอยู่เนาะ ได้เยอะอยู่เนาะ ได้เห็ดอีกสองดอกพี่น้อง คือจะเป็นเมืองน้ำผึ้งหลายๆอยู่มันนี่นะ ได้เยอะอยู่นะวันนี้ วันนี้เหนื่อยมากนะคะ เจอกันเดี๋ยวตัดต่อคลิปให้ดู อันนี้คือได้เห็ด ได้หลายเห็ดเลย มีเห็ดถ่านเห็ดแดงแล้วก็ เห็ดปวกด้วยนะคะ วันนี้เหนื่อยมาก ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย